อ่าเททุกอย่าง
จะจะบ่ายใช่ไหมจะบ่ายใช่ไหม
เปล่า
พูดคำเดียวเลย
เอ่อ
สโลว์
อ่าถ่ายเจาะนางแบบอ่าลงทุกอย่าง
ไม่ถ้าจะเอาบ่ายบอกเลย
อ่า ลงทุกอย่างอ่ะ
เมื่อวานเกือบบ่ายแน่
อ่า
ที่เมื่อวานไม่มีรูป
เออ เดี๋ยวเดี๋ยววันเนี้ยจะถ่ายให้หมดเลย
ใส่ให้หมดใช่ไหม
อ่า ใส่หมดแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็คนเลย
แล้วรูปเมื่อวานน่ะลงยัง
เดี๋ยวเดี๋ยววันเนี้ยลงให้พี่โหมอนนี่เหนื่อย อืม อ่า คนส่วนผสมให้เข้ากัน
โอ้โห พี่ติ้วนี่น่ารักมาก
ใคร
ชื่ออะไรนะ
พี่ติ้น
ฮะ
ติ้น
ติ้น ไม่ใช่ ฮะ
เต็ม
จริงๆนะติมแต่คนเรียกไม่ถูกก็เป็นติ๋มเลย
อาติ๋ม
เต็ม
ชื่อจริงๆอ่ะชื่อติ๋ม
อ้าวตัวอะไรแล้วนะ
พี่เดี๋ยวกรองเดี๋ยวกรองเดี๋ยวกรองเพราะมันมีมันมีเศษของไอ้แป้งเท้ายายม่อมมาพี่กรองกรอง คนให้เรียบร้อยก่อนแล้วกรอง
เดี๋ยวก่อนดิเอาเอาไอ้นี่
กรองแป้งก่อนเพราะว่ามันมีพวกเศษเศษของแท่งแป้งเท้ายายม่อมอ่ะอ่า
เปล่า มันมีเศษของไอ้นี่
แป้งเท้ายายม่อมไงพี่
ไม่ใช่ เจ้ามอด
มอดมอดอะไรอ่ะ
เจ้ามอดมันอยู่ในนี้
อ๋อเหรอ
เออ ถ้าไม่กรองก็อัดเตือนก็กินมอดเข้าไปดิ หนูมอดก็อยู่ในนี้ หนูมอดอ่ะ
เอาเอาน้ำเอาน้ำราดใส่ในนี้เด็
ตัวเอง.